สวัสดีครับน้องๆทหารกองเกินทุกคนครับหมอพูนทวีนะครับ ก็เข้ามาคุยกันเรื่องของการตอบคำถามการเกณฑ์ทหารนะครับในการ ตรวจโรคนะครับ จากประสบการณ์มาประมาณสัก20 ปีได้นะฮะเรื่องของ ต่างๆนะครับความรู้ที่เกี่ยวกับการตรวจโรคนะครับในการเกณฑ์ทหารนะครับ สามารถถามได้นะฮะแล้วก็ถ้าสะดวกตามไปตอบให้ก็ตามไปตอบถ้าสะดวกทำคลิปตอบให้ก็ทำคลิปตอบนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของการ วัดขนาดของโต๊ะนายทหารคนที่2นะครับ จะออกเป็นจำพวกถัดรองนะครับขนาดถัดรอง มีอะไรบ้างนะครับก็คือ ส่วนสูงไม่ถึง160เซนนะครับ159นะครับอันนี้ก็ ขนาดถัดรองนะครับก็คือไม่ถึง160เซนถามว่าถึง160เซนเอาไหมรับได้ ครับก็คือต่ำสุดนะฮะในการที่จะเป็นทหารเกณฑ์ได้คือ160เซนติเมตรนะครับในส่วนสูง ถ้าใครวัดดูแล้วเนี่ยยังไม่มั่นใจหรือยังไงเนี่ย ไปวัดที่ สัสดีฮะ <laughs> ง่ายสุดเลย นะครับไม่ใช่แบบดูในบัตรประชาชนนะฮะบอกเนี่ยบัตรประชาชนเนี่ยโหผมไม่ถึงเลย159เนี่ย155เองมั้งเนี่ยประเมินเอาด้วยสายตา <laughs> ไม่ตรงนะครับ มันสูงมั่งกล้องมันสูงมั่งต่ำมั่งแล้วนะฮะมันบอกลำบากนะครับเรื่องของในรูปภาพของบัตรประชาชน เพราะฉะนั้นควรไปเช็คให้ละเอียดนะครับจะไปวัดส่วนสูงในหน่วยทหารก็ได้นะครับเขาจะมีที่วัดความสูงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ชัวร์ก็คือน้องก็ไปวัดใน แผนกสัสดีนะฮะของที่อำเภอแต่ละอำเภอครับจะมีแผนกสัสดีอยู่ลองถามเขาดูว่าจะไปวัดส่วนสูงที่ไหนนะครับที่มันก้ำกึ่งเนาะบางที159 160 159.9อะไรเงี้ยนะฮะ ก็ <laughs> เอาให้ดีนะครับเพราะว่ามันสำคัญมากตรงตัวเลขตรงช่วงนี้นะฮะ จะยืนยังไงนะครับคอตรงดันคอเข้าไปนะครับไม่ใช่งอแหงนคออย่างนี้นะครับเวลาวัดเนี่ยวัดก็ต้องตั้งคางขึ้นดันคอดันคางไปด้านหลัง นะครับเพื่อทำให้การวัดสะดวกนะครับยืนตัวตรง นะครับส้นเท้าติดกันแล้วก็ ก้นติดผนังด้านหลังนะครับแล้วก็ท้ายทอยเนี่ยครับติดด้านหลังอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการวัดส่วนสูงที่ถูกต้องนะครับ วัดตรงกระหม่อมนะครับตรงจุดสูงสุดของศีรษะ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการวัดส่วนสูงที่เหมาะสมนะครับถูกต้องที่สุด อันนี้คือเรื่องของส่วนสูงนะครับในโต๊ะของน.2 เนาะ ในส่วนของ เรื่องของขนาดหน้าอกนะครับ จริงๆคนที่มีประสบการณ์ดูออกแล้วฮะเดินเข้ามาเนี่ยน้องโอ้ไม่ถึงแล้ว นะฮะ74 เซนมั่งอะไรมั่งนะครับต่ำ อันนี้ก็คือ มันไปฝึกไม่ไหว อันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน เพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ระบบ ทางเดินหายใจนะครับ โดยเฉพาะรอบอกเนี่ยขนาดของปอดเนี่ยเราแคบนะครับผอมแห้งแรงน้อยนะครับ เคยได้ยินไหมฮะ พวกนี้ก็คือลักษณะของการฝึกไปเนี่ยอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ เพราะว่าการฝึกมันค่อนข้างหนักนะในทหาร ยุคนี้นะครับ แต่ว่าก็มีการพักผ่อนมากขึ้นตามอากาศ เพราะว่าเราป้องกันการเกิดโรค heat stroke นะครับ หรือว่าโรคที่การบาดเจ็บจากความร้อนนะฮะ แล้วก็การเหนื่อยเนี่ยมันก็จะเป็นขั้นเป็นตอนของเขานะครับ การฝึกเดี๋ยวนี้เนี่ยมีระบบมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าน้องๆหน้าอกไม่ถึงนะครับ ในการจังหวะที่ วัดนะฮะ วิธีการวัดคือผ่านราวนม ผ่านหัวนมอะว่าง่ายๆนะครับ ผ่านราวนมนะครับ สายวัด วัดไปด้านหลังให้ตรงๆนะ แนวคาดมาตรงนี้พอดีนะครับ หายใจออกนะครับ ต้องเกิน 75 เซนก็คือ 76 เซนขึ้นไป นะครับ 76 เซนขึ้นไปหายใจออกนะครับ หายใจเข้า 79 เซนติเมตรนะครับ อันนี้คือรอบอกที่ผ่านการเกณฑ์ทหารนะครับ เป็นเซนติเมตรนะ หายใจเข้า 76 เซนนะครับ ผ่านราวนมนะฮะ ผ่านหัวนมเนี่ยนะฮะ สายวัด หายใจเข้าลึกๆเต็มปอดนะครับ เกิน 79 เซนนะครับ อันนี้ถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต่ำกว่านี้ เฮ้ย เราขยักไว้เว้ย เราหายใจไม่เต็มปอดเว้ย ไม่ได้นะครับ ก็ดูออกนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยหายใจออกมันก็จะเป็นหลักอยู่แล้วครับ ว่ามัน 76 เซนไหมนะครับ หรือว่าถ้าเกิดต่ำเยอะๆนะครับ แล้วดูผอมแห้งแรงน้อยจริงๆ ก็ตกเป็นขนาดถัดรองนะครับ คล้ายๆเป็นคนจำพวก2เหมือนกัน ก็คือไม่ต้องไปจับใบดำใบแดง นะครับ อันนี้ก็มากล่าวให้ทราบกันไว้นะครับ มีคนถามมาเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่ายุคใหม่ๆเนี่ย น้องๆแต่ละคนก็ตัวเล็กกัน นะครับ อาจจะเป็นจากสภาวะอาหารการกินนะครับ แล้วก็เรื่องของนมแม่ อันนี้สำคัญนะครับ บางคนบอกเอ้านมแม่ดีมีประโยชน์นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่น้องๆกินจนอิ่มทุกมื้อหลัง 6 เดือนไปแล้ว นะครับ ถ้ามันมีลูกมีหลานฝากแนะนำเลยนะ หลัง 6 เดือนไปแล้วยังกินนมแม่อยู่ทุกมื้ออิ่มไปจนกระทั่งโตนะฮะ ตัวเล็กครับ แน่นอนบอกเลยตัวเล็ก แล้วก็สมองจะมีประสิทธิภาพน้อยลง เพราะว่าสารอาหารไม่พอนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเกริ่นไว้เลยนะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่นมแม่หมดประโยชน์แล้วนะครับ หลัง 6 เดือนเนี่ยควรจะทานนมอย่างอื่นเสริมนะครับ แล้วก็อาหารอย่างอื่นเสริมเข้าไปนะครับ ดูในสมุดวัคซีนได้ แต่ถ้าเกิดว่าทานนมแม่นะครับ กล่อมหลับเท่านั้นนะครับหลัง6เดือนนะอายุ6เดือนในเด็กเนี่ยกินนมแม่แค่กล่อมหลับเท่านั้นจะเหมาะสมที่สุดนะครับ แต่คนบอกว่าโอ้กินนมแม่ไปเรื่อยๆจนถึงขวบนึงได้ครับนะแต่ว่าต้องมีอย่างอื่นเสริมนะสารอาหารมันไม่พอนะครับนะฮะ เอาละโอเคในส่วนของเรื่องของการวัดขนาด ของโต๊ะนายทหารคนที่2ก็หมดไปแล้วนะครับ ก็ฝากโปรโมทนิดนึงนะครับเรื่องของการเล่นเกมนะฮะทายรางวัลเลขท้าย2ตัว งวดประจำวันที่16มิถุนายนนะครับก็จะให้ทายใน2วันนะครับก็คือวันที่14 15นะครับถ้าใครถูกนะครับก็จะมีการ ออกใบรับรองแพทย์นะครับหรือใบชี้นำการตรวจโรคในคนที่ผิดปกติจริงให้นะครับโดยการเข้ากลุ่มแล้วก็ ติดนัดเวลากันที่จะวิดีโอคอลในการตรวจนะครับทางการดูนะครับผ่านโซเชียลอย่างเงี้ยแหละครับ ก็สามารถเขียนใบรับรองแพทย์นะครับเขียนใบชี้นำการตรวจเนี่ยนะฮะ ส่งกลับไปให้นะครับไม่ต้องเสียตังค์นะครับให้ฟรีนะครับแล้วก็ บอกคำแนะนำในการที่จะ ผ่านการตรวจโรคด้วยนะครับเป็นการเหมือนติวเข้มนะครับคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็เรื่องไลฟ์สดก็ถ้าเกิดใครอยากจะให้ไลฟ์สดนะครับก็คอมเมนต์ใต้ได้เลยครับเราจะได้นัดวันกันว่าจะยังไงนะฮะลองดูแนวโน้มก่อนเนาะดูผู้ชมก่อนว่ามีเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับเผื่อไลฟ์สดแล้วมีคำถามอะไรก็จะได้ตอบกันสดๆตรงนั้นได้เลยนะครับจะได้เคลียร์กันไปเป็นกรณีกรณีไป เผื่อคนอื่นมีเอ้ยเอ้าเหมือนกันเลยว่าเฮ้ยเอ้าว่าได้ประโยชน์ดีเอางี้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับมีคำถามอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับเดี๋ยวตามไปตอบฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะสำคัญแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับผมสวัสดีครับ